ความตาย เพื่อนผู้เตือนสติ เจริญมรณานุสติสู่ชีวิตที่ไม่ประมาท
มรณานุสติ คือการระลึกถึงความตายอันเป็นสัจธรรม เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และเห็นคุณค่าของทุกขณะ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องแตกดับไปในที่สุด ไม่มีใครรอดพ้นความตายได้ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่หรือต่ำต้อยเพียงใด
เราไม่รู้เลยว่า ลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ ความตายมาได้ทุกขณะ ไม่เลือกกาล ไม่เลือกวัย ไม่เลือกสถานที่
ร่างกายนี้เป็นเพียงสิ่งอาศัยชั่วคราว มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง จงอย่าไปยึดมั่นถือมั่น
การระลึกถึงความตายไม่ใช่การกลัว แต่เป็นการตื่นรู้เพื่อเร่งทำความดี ละเว้นความชั่ว และพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น
เมื่อระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เราจะเห็นคุณค่าของเวลา ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นอย่างเต็มที่ในทุกๆวัน
หมั่นเจริญมรณานุสติเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้จิตใจสงบ ไม่หวั่นไหวเมื่อเผชิญความพลัดพราก และพร้อมเผชิญทุกสิ่งด้วยปัญญา